ครับวันนี้ผมจะมาตัดทรง เขาเรียกว่าทรง กะลาครอบเนาะ ทรงกะลาครอบได้ง่ายดี วิธีตัดของช่างอ้อนก็ไม่ยากนะครับ
อืมยากเลย
สวมเบอร์หนึ่งก่อน ทรงกะลาครอบ เอาถอดเบอร์หนึ่งออกก็ได้มันยากปรับสามกิ๊กดีกว่า ดูนะครับทรงกะลาครอบ ใจเย็นเลยนะครับเดี๋ยวผมดูให้ คนนี้มาจากประเทศอะไรนะเวียดนามเนาะ มาจากเวียดนามครับทรงกะลาครอบดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมก็จะทำอย่างนี้แหละครับเพื่อให้มันสะดวกในการตัด ทรงกะลาครอบให้มันเหมือนกะลาจริงๆครับให้ดูชัดๆเลยนะครับนั่นแหละครับ ปึ๊บ ทรงกะลาครอบกับทรงเฮ็ดละโงกนะมันใกล้กันนะครับ มันใกล้เคียงกันนี่วิธีขึ้นแบบไดอะแกรมก็ทำอย่างนี้ ครับให้ดูชัดๆอย่างนั้นแหละครับตัดมาใกล้ๆอย่างนั้นแหละครับ อันนี้ทรงกะลาครอบ ดูนะครับปึ๊บ ปึ๊บทำ guideline ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับทรงกะลาครอบมามาจาก ที่บอกว่ามาจากเวียดนามนั่นแหละครับเมื่อก่อนเคยตัดโรนัลโด อาร์ ไนน์ เวียดนามครับแต่นี่เขาติดใจเขามาเปลี่ยนใหม่เป็นเป็นกะลาครอบแทนโรโรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับเดี๋ยวดูให้ดูดีๆเลยหันให้ดูชัดๆให้มันได้ฉากจริงๆดูข้างหน้ามันครับ จับอย่างนั้นแหละคนจับภาพก็จับอย่างนั้นแหละครับจับดีมากเอามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ปึ๊บ ปึ๊บดูวิธี guideline เขากะลาครอบ ปึ๊บ ปึ๊บมันจะตรงพอดีดูข้างหน้านะครับ นี่คือทรงกะลาครอบนะครับเนี่ยขึ้น guideline
Cắt táo vậy.
ครับ
Húng xịt húng gì có táo.
ครับ ขึ้น guideline ให้ดูรอบเลยนะครับกะลาครอบ ทำให้คือทีนี้ดูเวลาตัดข้างๆนะครับ ปรับฟันลงสองกิ๊ก แล้วก็ไถขึ้นไปปึ๊บ ทรงกะลาครอบ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับกะลาครอบสวยมากเลยปึ๊บ ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับ ปึ๊บ ทรงกะลาครอบแบบสวยๆเลยครับ ให้ดูแบบชัดๆเลยทรงกะลาครอบหรือว่าเป็นทรง เห็ดละโงกอะไรนี่มันแต่ว่าอันนี้เขาเอาเขาตั้งชื่อภาษาไทยว่ากะลาครอบ ทรงเห็ดละโงกเห็ดข้าวหมากเห็ดอะไรก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นทรงข้าวหมากไอ้ทรงกะลาครอบ ครับปึ๊บ ปึ๊บนายแบบมาจากประเทศเวียดนาม ซึ่งไปเรียนแบบพม่ามาแต่ว่าตอนนี้อยู่ฝั่งเวียดนาม ก็เห็นคนทางพม่าเขามาตัดทรง undercut ทีนี้ก็เลยมาตัดไว้เพื่อจะเลี้ยงผมไว้เป็น undercut ได้นะครับทรงกะลาครอบ ถ้าตัดสักห้าทีหกทีก็เป็นทรงกะลาครอบแล้วมันก็จะเป็นทรง undercut ได้ครับ ปึ๊บ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ทรงกะลาครอบ ช่วยช่วยพูดให้ถนัดถนัดคล่องๆหน่อยได้ไหมมดมดไผ่บะบนดำเผา มดไผ่บะบนดำเผาหูดังหูเดหูดังหูเด แมวกินปลาอย่างเห็นตะกั่งปักแขวแม่นบ่ครับภาษาเวียดนามอีหลีบ่แม่นบ่ เออนั่นเห็นไหมเขาพูดไทยได้เป็นบางคำครับ ครับนี่ดูด้านหลังนะครับ เออนี่ครับทรงกะลาครอบโอ้โหสวยจริงครับนี่ทรงนี้ไม่ค่อยมีใครออกแบบหรอก มีช่างอ้อนนี่แหละครับ หนึ่งล้านคนก็มีคนมาตัดสักสองคน สองคนหรือสามคนนี่แหละถ้าไม่ใช่คนไทยก็มาจากเวียดนามไม่ใช่เวียดนามก็มาจากลาวไม่ลาวก็เขมรเพราะว่าเขาเป็นคนอยู่ใกล้ๆป่าดงดิบ
นะครับโฆษณาตาบาร์เบอร์หน่อยครับ
ครับนี่ต้าบาร์เบอร์นะครับนี่ดูผมใช้ปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะตัดดีมากเลย นี่เห็นไหมครับนี่เบอร์โทรดูตรงนี้เออนี่ อ่านให้เขาด้วยอ่านให้ด้วยเบอร์โทรอะไรนะ เติ้ลอ่านด้วย
อ่าให้เขาดูดีกว่าครับเดี๋ยวเขาก็นี่
เออให้เขาดูดีกว่าแล้วกัดขึ้นมาตรง
นี่ครับเบอร์โทรครับนี่ครับเบอร์โทร
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาดู
ครับอ่าดูก่อนครับ
อ่าที่ขึ้นมาดูทรงกะลาครอบ ต้าบาร์เบอร์ทั้งข้างก็มีเห็นไหมครับ ทรงนี้ ช่างอ้อนคิดขึ้นมาเอง ตอนแรกอ่ะว่าจะคิดปลาดาวปลาดาวก็ตัดไปแล้วก็เลยเอากะลาครอบนี่มันดีที่สุดแล้ว ดูข้างหน้านะครับ อันนี้เอาไว้เป็นวัยรุ่นนิดๆอย่างนี้ดีกะลาครอบวัยรุ่นนะครับนี่ดูเคยจะบังหน้านิดนึง เขาเรียกกะลาครอบรากไทรเนาะ ชื่อจะตั้งทรงให้กะลาครอบรากไทรด้านหน้าดูนะครับโอ้โหเหมือนเลย โอ้โหสวยจริง ดูข้างหน้าเลยครับกะลาครอบรากไทรด้านหน้าครับขอบคุณครับช่างอ้อนครับสวัสดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับชื่อจะตั้งทรงให้กะลาครอบรากไทรด้านหน้าดูนะครับโอ้โหเหมือนเลย โอ้โหสวยจริง ดูข้างหน้า